ซินเจียยุอีซินนี่หัวชายนะครับผมสวัสดีวันตรุษจีนสำหรับตรุษจีนนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกๆคนนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้โควิดระบาดก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงเฮงตลอดปีตลอดไปนะครับผม
แค่น่ารักเธอจากเกวานมีคนเป็นล้านก็สู้ไม่ได้นานไปกูแค่จะรำคาญสัญญาได้ไหมจะไม่ทิ้งกันไปแค่น่ารักเธอจากเกวานมีคน
เบิ่งเริ่มคงไหล ใจอ้ายสลายเฮือกสุดท้ายอ้ายฮู้โตดี ว่าบ่มีทางได้ย่างจูงมือกับคนดีพอพบนี้ เฮาสองต่างกัน บ่ฮู้ว่าชาติที่แล้วย้อนเหตุผลหยัง ความผิดหวัง มันจังเลือกอ้ายให้ปวดร้าวทุกข์ยากหายให้อ้ายตายแบบบ่มีเจ้า
บ่ฮู้มื้ออื่นสิตื่นมานำอ้ายบ่ เอื้อมไปแล้วยังพอ หรือว่าบ่มีอ้าย ความฮักเฮามันสิไปเศร้าอยู่หม้องใด บอกกับอ้ายบ่ได้คือกัน แค่ว่าเวลานี้เฮามีกันอยู่ข้างๆ โลกนี้ซุอย่างก็บ่สำคัญ ในมื้อนี้นาทีนี้บ่มีดอกคำสัญญาต่อกัน ที่มีให้นั้นคือเบิดหัวใจ เท่าที่ฟ้าเพิ่นให้อยู่นำกัน สิหา